ซึ่งต้องบอกเลยว่าภายในช่วงระยะเวลา สอง เดือนเนี่ยมันเป็น สอง เดือนที่หนักหน่วงมาก คือมากแบบโอ้โห คือโมกไม่เคยเหนื่อยขนาดนี้มาก่อนจากที่ออกมาจากห้องสอบปุ๊บสิ่งที่ทำคืออะไรรู้ปะเปิดแอปธนาคาร โอนเงินค่าหมอดู มีไฟล์ พี ดี เอฟ เป็นรายชื่อออกมา คือแบบ <gasps> แล้วติดเตรียมอุดมตัวจริงแล้ว คือแบบ <sighs> สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับโมอีกแล้วเนาะสำหรับคลิปวันนี้เนี่ยโมก็อยากที่จะมาบอกเล่าแบ่งปันแชร์ประสบการณ์แล้วก็ตอบคำถามของใครหลายๆคนเนาะในเรื่องของการสอบเข้าม สี่ สำหรับคนที่ผ่านที่เข้ามาดูคลิปนี้เนี่ยโมก็อยากที่จะให้ดูให้จบนะเนื่องจากว่าโมกมองว่าประสบการณ์ของโมกในครั้งนี้เนี่ยมันอาจจะมีประโยชน์กับใครหลายๆคนเนาะโดยเฉพาะรุ่นน้องนะถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะรู้ตัวเองได้ไวเนี่ยว่าอยากที่จะเข้าที่ไหนอะไรยังไง มันก็จะทำให้เราเนี่ยมีระยะเวลาในการเตรียมตัวมากยิ่งขึ้นนั่นเอง หลังจากคลิปก่อนๆเนี่ยก็คือคลิป One Week with me นะถ้าเกิดว่าใครได้ดูเนาะคลิปนั้นก็คือจะเป็นการถ่าย vlog ที่แบบว่า หนึ่ง สัปดาห์ที่จะมีการสอบทั้งสัปดาห์เลยนะในโรงเรียนประจำเนาะซึ่งในส่วนของตรงนี้เนี่ยโมก็คือมันเป็นช่วงระยะเวลาที่แบบว่าเหมาะเจาะกันพอดีเลย ก็คือจะเป็นช่วงที่มีการประกาศผลการสอบเข้าม สี่ รอบแรกของโรงเรียนวิทยาศาสตร์ของรัฐ ก็คือในเครือทั้งหมดที่ได้มีการเลือกเอาไว้นะก็ในส่วนของตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวโมขออนุญาตอธิบายเสริมเพิ่มเติมสักนิดนึงในส่วนของการสอบเข้าม สี่ ในโรงเรียนวิทยาศาสตร์ของรัฐในเครือทั้งหมดเนี่ยเราจะต้องมีการสอบผ่านรอบแรกก็คือของทางฝั่งโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์คืออันนี้เนี่ยเราจะสอบรวมกันเลยนะก็คือเป็นระบบเดียวกันแล้วหลังจากนั้นเนี่ยแต่ละที่ก็จะเอาคะแนนตรงเนี้ยไปดูว่าอ่ะจัดลำดับว่าใครได้อะไรแบบนี้แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นการประกาศรายชื่อออกมา ซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่สอบผ่านรอบแรกเนี่ยก็จะมีสิทธิ์ในการไปสอบรอบที่สองเนาะพอหลังจากที่สอบรอบที่สองไปปุ๊บถ้าเกิดว่าใครผ่านก็คือสามารถที่จะมีสิทธิ์ในการเข้าเรียนที่นั่นนั่นเอง ซึ่งสำหรับโดยส่วนตัวโมกเองเนี่ยถ้าเกิดว่าใครได้ดูคลิปนั้นก็คือจะรู้เลยว่าในการสอบรอบแรกเนี่ยโมกเองก็ไม่ติดที่ไหนเลยนะก็คือที่เดิมจุฬาภรณ์เนี่ยโมกเองก็สอบไม่ผ่านนั่นเองซึ่งหลังจากที่โมกได้มีการปล่อยคลิปวิดีโอนั้นออกไปเนี่ยก็มีคนคอมเมนต์สอบถามกันมาเยอะมากๆเลยนะว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นทำไมโมกถึงไม่ติดนู่นนี่นั่นนี่แล้วโมกจะไปต่อยังไงเนาะก็มีหลายๆคนคอมเมนต์สอบถามมาก็ต้องขอขอบคุณทุกคนเลยเนาะที่ส่งกำลังใจกันเข้ามาในส่วนหนึ่งนะแล้วก็มีบางส่วนเนี่ยก็ยังค้างคาใจใช่ไหมในคลิปวิดีโอนี้โมกก็เลยอยากที่จะออกมาอธิบายในส่วนนี้นั่นเอง ต้องย้อนเวลากลับไปนะตอนนั้นเนี่ยที่มีการประกาศผลรอบแรกก็คือจะเป็นวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะต้องบอกว่าในส่วนของโรงเรียนจุฬาภรณ์เนี่ยจะประกาศที่แรกเลยนะก็คือช่วงประมาณ ห้าทุ่มถึงเที่ยงคืนอะไรประมาณนี้ก็คือเป็นคืนวันนั้นคือก็คือคืนวันที่ สิบเก้า เนาะมันก็จะเป็นคาบเกี่ยวของวันที่ ยี่สิบ ในส่วนของโรงเรียนอื่นๆก็คือจะประกาศภายในช่วงเช้า ซึ่งเพื่อนโมกเนี่ยก็เลยอยู่นะ ก็คืออยู่จนกระทั่งห้าทุ่มเที่ยงคืน แต่ว่าโมกเองเนี่ยก็คือนอนก็ด้วยความที่ช่วงนั้นอย่างที่บอกไปนะ คือมันสอบทั้งสัปดาห์เลยเนาะ ถ้าเกิดว่าเราไม่นอนเนี่ยเดี๋ยวมันจะไม่ไหวนะ คือถ้าเกิดว่าเราติดมันก็ดี แต่ถ้าเกิดว่าไม่ติดเนี่ยมันอาจจะนอนไม่หลับก็ได้ โมกก็เลยคิดว่าเออ งั้นเดี๋ยวเรานอนไปก่อน โดยตอนนั้นเนี่ยโมกก็นอนหลับตามปกติเลยนะ ไม่ได้คิดอะไรไม่ได้อะไรก็นอนหลับไปตามปกติ จนกระทั่งประมาณห้าทุ่มเนี่ยเขามีการประกาศผลออกมา แล้วเพื่อนโมกเนี่ยก็อ่ะนั่งไล่ดูเช็คกันนะ แล้วก็มีคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่าโมกไม่ติด เท่านั้นแหละโมกสะดุ้งขึ้นมาเลยนะ ปกติโมกเองเป็นคนที่นอนหลับลึกแบบลึกมาก คือลึกชนิดที่ว่าคนมาสะกิดสิบรอบยังไม่รู้สึกตัวยังไม่รู้เรื่องเลยนะ ก็คือแบบปลุกยากมากจริงๆ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตอนเช้าอ่ะโมกจะเป็นคนที่ตื่นง่ายมาก ซึ่งคืนวันนั้นเนี่ยก็คือสะดุ้งขึ้นมาโดยอัตโนมัติของตัวเองเลยนะ ตอนแรกโมกแบบเฮ้ยเราฝันหรือเปล่า แต่สรุปก็คือมันคือโลกแห่งความเป็นจริงนะโมกเองก็ไม่ติดจอพอโอเค ตอนนั้นโมกก็รู้ตัวเองแล้วแหละว่าโอเคเราไม่ติด แต่ด้วยความที่ว่าตอนนั้นโมกสะดุ้งตื่นมาประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าด้วยความที่ตื่นขึ้นมาแล้วโมกเองเป็นคนที่นอนต่อก็ไม่หลับนะ โมกก็เลยตัดสินใจที่จะมาไล่เปิดมือถือดูเลยว่าเออมีใครติดบ้างอะไรแบบนี้ ซึ่งเพื่อนในกลุ่มโมกเนี่ยก็ไม่ติดเหมือนกันนะ คือตอนแรกโมกก็แบบเฮ้ยไล่รายชื่อไปคิด คือด้วยความที่ว่าเขาเรียงตามตัวอักษรไง โมก็ค่อยๆไล่ไปเนาะ เฮ้ย เราเราไล่เกินหรือเปล่าอะไรเงี้ย ก็พยายาม scroll ไป scroll มาอะไรอย่างนี้ แต่สรุปก็คือเพื่อนในกลุ่มก็ไม่ติดเหมือนกันนะ วันนั้นก็จะมีความแบบเศร้าๆนิดนึง จนกระทั่งตอนเช้าเนี่ยเขาก็จะมีการประกาศผลของโรงเรียนที่เหลือนะ ตอนนั้นจำได้ว่าของมหิดลจะประมาณเกือบเก้าโมงมั้งเออ ถ้าเกิดว่าจำไม่ผิดตอนนั้นก็คือมีการสอบอยู่ด้วย แต่ว่าสอบเสร็จแล้ว ครูเขาก็เลยแบบเออปล่อยว่าง เนื่องจากว่ามันคือมันไม่มีอะไรแล้วไง สอบเสร็จมันก็ปล่อยโล่งแล้ว ก็เลยดูผลกันนั้นในในห้องเรียนกันแบบนั้นเลย ก็ปรากฏว่าไม่ติดเหมือนกัน แล้วหลังจากนั้นถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นโคเซนกับวมวประกาศใกล้ๆกัน แต่ว่าของพสวทจะประกาศตอนบ่ายๆเย็นๆอะไรแบบนี้ ตอนนั้นวมวกับโคเซนโมก็ไม่ติดเหมือนกันนะ เพื่อนในกลุ่มก็คือไม่ติดไปเลยเหมือนกันนะ ก็จะมีความแบบแอบเศร้าๆนิดนึงภายในช่วงเช้านั้นนะ แต่ว่ายังไงเราก็ต้อง move on เนาะ เราก็ปลอบใจกันไปแบบนี้ถามว่าโดยส่วนตัวโมกเองเสียใจไหมก็มันก็อาจจะมีความแบบแอบ fail fail นิดนึงเนาะคือคือสอบไม่ติดอะเออมันก็จะมีความรู้สึกแอบ fail fail แต่ว่าโมกเองก็ไม่ได้เสียใจแบบฟูมฟายอะไรขนาดนั้นนะ เนื่องจากว่าโมกเองเนี่ยก็ตั้งใจที่จะเปลี่ยนไปทางสายภาษาอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่าใครได้ดูคลิป vlog ในหลายๆคลิปเนี่ยโมกจะมีการนั่งดูหนังใน Netflix เป็นภาษาอังกฤษเนาะเพื่อที่ว่าจะฝึกภาษาอยู่แล้ว ซึ่งโดยส่วนตัวโมกเองก็เป็นคนที่ได้ภาษาอังกฤษในระดับหนึ่งแหละ ดังนั้นก็เลยแบบเออรู้สึกว่าภาษามันสนุก แล้วมันได้เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันแบบ คือเราได้ใช้เรื่อยๆ มันก็เป็นความเคยชินของเราเนาะก็เลยรู้สึกว่าเออชอบมัน แต่เอาจริงๆนะโดยส่วนตัวโมกเองก็แอบคิดว่าอยากที่จะเปลี่ยนมาก็เป็นปีแล้วนะ ตอนนั้นโมกคิดแบบเงียบๆอยู่คนเดียวไม่ไม่ได้บอกใครนะ แทบจะไม่ได้บอกที่บ้านเลยด้วยซ้ำแต่ว่าเหมือนที่บ้านเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเออโมกเนี่ยถนัดไปทางสายภาษามากกว่าอะไรเงี้ย แต่ว่า ในเรื่องของการเปลี่ยนสายเนี่ยโมกเองคิดเอาไว้แต่ว่าไม่ได้บอกใคร เพราะได้ว่าคือต้องเข้าใจนะว่าโมกเองก็ได้รับแรงกดดันอะไรหลาย ๆ อย่างอะจากด้วยค่านิยมด้วยในระดับหนึ่งที่แบบว่าสายวิทย์อยู่จะต้องแบบว่า force ไปอะไรเงี้ย แล้วก็ความกดดันจากโรงเรียนด้วยก็ส่วนหนึ่งนะ เนื่องจากว่าเราอยู่จุฬาภรณ์ใช่ไหมดังนั้นน่ะมันก็เหมือน force เราว่าเออจะต้องไปสอบสายวิทย์จะต้องได้สายวิทย์อะไรเงี้ย พอไม่ได้ขึ้นมามันก็จะมีคำถามอะไรเกิดขึ้นมากมาย แล้วก็รวมไปถึงความกดดันจากครอบครัวด้วยนะ ก็เอออยากที่จะให้ไปสายวิทย์ เนื่องจากว่าบ้านโมกก็คือแบบสายวิทย์กันหมดเลยทำให้ช่วงระยะเวลาหลังจากที่ประกาศผลเนี่ยโมกเองก็ต้องรับกับคำถาม แล้วก็บางครั้งอาจจะมีคำพูดที่ กระทบกระเทือนจิตใจอยู่บ้างนะ ช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบโหโมกร้องไห้คนเดียวแบบบ่อยมาก เนื่องจากว่าคือเข้าใจไหมว่าเราก็สอบไม่ติดแล้วอะเราจะต้องไปหาที่อื่นๆเพิ่มเติมเสริม เราจะต้องไปเตรียมตัวอีก แล้วเราต้องมาเจอคำพูดลบๆแบบนี้มันก็มีความรู้สึกแบบเออ มันก็บั่นทอนกำลังใจ แต่ถามว่าโมกคิดยังไงกับเหตุการณ์นี้ก็ต้องบอกเลยว่ามันก็ทำให้เป็นจุดเปลี่ยนเนาะ แล้วโมกก็ต้องขอขอบคุณเหตุการณ์นั้นในวันนั้นมากๆเลยนะ พอโมกสอบไม่ติดปุ๊บโมกตัดสินใจได้ง่ายเลยว่าโอเค เราจะเปลี่ยนไปสายภาษา ซึ่งแน่นอนว่าสายภาษาเราก็จะต้องนึกถึงโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาเป็นที่แรกเลยเนาะ โมกก็เริ่มศึกษาหาข้อมูลแล้วว่าเฮ้ยเขามีการเรียนอะไรกันยังไง มีแผนการเรียนอะไรบ้าง แล้วก็รวมไปถึงในเรื่องของการเตรียมตัวด้วย เนื่องจากว่าอย่าลืมนะ อย่างที่โมกบอกไป วันที่ ยี่สิบ ธันวาประกาศผล และวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สอบเตรียมอุดม ดังนั้นโมกมีระยะเวลาในการเตรียมตัว สอง เดือนนิดๆเท่านั้นเอง แล้วหลังจากที่ประกาศผลวันที่ ยี่สิบ ธันวาเนี่ย สัปดาห์ถัดไปก็คือช่วงประมาณปลายธันวาก่อนที่จะปิดปีใหม่ โมกมีการสอบกลางภาคที่โรงเรียนด้วย ดังนั้นระยะเวลาต่างๆอ่ะน้อยลงแบบมากๆเลยนะ ด้วยความที่ระยะเวลามันบีบอะโมกก็ต้องแบบศึกษาหาข้อมูลโดยละเอียดเลยนะว่าเฮ้ยเราจะต้องวางแผนอะไรยังไง คือมันต้องเป็น step หนึ่ง สอง สาม สี่ เราจะได้ไม่หลงทาง เนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าเราแบบ ไปทางไหนมั่วซั่วอะไรเงี้ย มันก็อาจจะทำให้เสียระยะเวลาไปแต่โมก็รู้สึกว่าเออมันก็เป็นความโชคดีของเราด้วยอย่างหนึ่งนะ ตรงที่ว่าโมกเองอ่ะค่อนข้างที่จะมีพื้นฐานแล้วใช่ไหมคือต้องบอกว่าสายภาษาเตรียมอุดมอ่ะเดี๋ยวอันนี้ขออนุญาตอธิบายนิดนึงเนาะเพื่อที่ว่าจะให้เข้าใจเห็นภาพมากยิ่งขึ้น ต้องบอกว่าสายภาษาเตรียมอุดมเนี่ยเราจะสอบแค่ภาษาอังกฤษไทยแล้วก็สังคม ซึ่งสามวิชานี้มันเป็นวิชาที่โมกเองอ่ะมีพื้นฐานมาค่อนข้างดีอยู่แล้วเนาะก็คือไม่ต้องสอบวิทย์คณิตนะคือต้องบอกว่าวิทย์คณิตโมกเองก็เป็นคนที่แบบคือคือไม่ได้ถนัดมากมายอะไรขนาดนั้นก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหาในการที่จะไปสอบอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าสอบวิทย์คณิตนี่คือแบบ คือมันจะต้องเตรียมตัวแบบหนักมาก ซึ่งสอบอังกฤษไทยสังคมก็เออมันก็ได้ในระดับหนึ่งอยู่แล้ว เพราะว่าอย่างภาษาอังกฤษเนี่ยโอ้โหแทบจะไม่ต้องห่วงเลยนะโมกเองมีพื้นฐานมาดีอยู่แล้ว แล้วก็ส่วนของภาษาไทยสังคมเนี่ยเราติวเพิ่มเติมอีกนิดนึงก็ได้แล้วนะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าภายในช่วงระยะเวลาสองเดือนเนี่ยมันเป็นสองเดือนที่หนักหน่วงมาก คือมากแบบโอ้โห คือ โมกไม่เคยเหนื่อยขนาดนี้มาก่อนนะ คิดดูว่าโมกเริ่มนอนดึกขึ้น แล้วก็ตื่นเช้าประมาณแบบตีสี่ถ้าเกิดว่าใครได้ดูในคลิปก่อนๆ คลิป vlog อะไรต่างๆนะ แบบตีสี่ตีห้าอะไรเงี้ยตื่นมาแล้ว รีบอาบน้ำแล้วก็มารีบติวหนังสืออ่านหนังสือเตรียมสอบเข้า มีเวลาว่างเมื่อไหร่ก็คือติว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 คิดดูว่าโมกอะลงคอร์สออนไลน์ไว้อะประมาณหนึ่งร้อยกว่าชั่วโมง แล้วโมกมีหนังสือโจทย์อะอีกประมาณแบบเกือบสิบเล่มอะโมกติวทั้งหมดเนี่ยภายในสองเดือนเช้ามาติว หลังจากนั้นโมก็อ่ะเดินออกจากหอไปกินข้าวเช้า กินข้าวเช้าเสร็จปุ๊บยังมีระยะเวลาก่อนที่จะไปเข้าแถว ก็ติว หลังจากนั้นช่วงพักกลางวัน โมกได้มีการซื้อขนมปังเอาไว้ คือโมกไม่ลงมากินข้าวกลางวันเลยนะ แทบจะไม่ได้ลง คือแบบนับครั้งได้เลยอะโมกก็ซื้อขนมปังไปบนห้องแล้วก็กินเสร็จก็ติวเลยอะไรแบบนี้ ก็ติวอีกแล้วช่วงนั้นเนี่ยด้วยความที่ว่ามันเป็นมสามแล้วดังนั้นหลายๆคาบเนี่ยมันก็จะมีคาบว่าง โมก็ติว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 หลังจากเลิกเรียนเสร็จก็ติว กินข้าวเสร็จก็ติว นู่นนี่นั่นนี่ก็ติวทำการบ้านเสร็จก็ติว คือแบบเป็นช่วงระยะเวลาที่คือโหอ่านหนังสือหนักมากจริงๆ ตอนนั้นนะคือโมกแทบจะไม่มีระยะเวลาในการทำอย่างอื่นเลยนะ ปกติอะโมกเองอะจะเป็นคนที่แบบว่าชอบดูหนังใน Netflix อ่าแล้วก็จะชอบดู YouTube แล้วก็ชอบแบบไถ TikTok อะไรอย่างงี้ใช่ไหมบางทีเราก็แบบอ่ะดูนู่นดูนี่ไป คือโมกเองอะจะเป็นคนที่ไม่ค่อยแบบไถโซเชียลไถ Facebook เท่าไหร่ ส่วนใหญ่ก็จะไถแบบ TikTok อะไรเงี้ยดูคลิปมากกว่า แต่เชื่อไหมสองเดือนนั้นอะ โมกแทบจะไม่ได้เข้า TikTok เลย TikTok นี่คือแบบหายไปเลย YouTube ก็คือหายไปเลย แต่ว่าโมกเองก็ยังมีการแบบทำคลิปลง YouTube นะ แล้วก็หนังใน Netflix คือแบบ แทบจะไม่ได้ทำอะไรเลย คือแทบจะไม่ได้เข้าอะเราต้องไปโฟกัสกับการเตรียมตัวสอบเข้าการอ่านหนังสือมากกว่า คือแบบ จนกระทั่งวันที่สี่มีนาคมเนี่ยโมกก็ไปสอบที่โรงเรียนเตรียมอุดมเนาะไม่ใช่สอบที่โรงเรียนเตรียมอุดมสิสอบเข้าโรงเรียนเตรียมอุดมที่ Impact เมืองทองธานีนะซึ่งตอนนั้นก็เข้าไปก็เออทำข้อสอบก็ได้อยู่นะซึ่งในส่วนของประสบการณ์เนี่ยยังไงเดี๋ยวอันนี้โมกจะทำคลิปต่อมาละกันนะเนื่องจากว่ามันมีรายละเอียดค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรเลยเพื่อที่ว่าจะเป็นประโยชน์กับรุ่นน้องเตรียมอุดมในรุ่นถัดไปด้วยเนาะที่จะมีการสอบว่าเออเราจะต้องเตรียมตัวยังไงไปถึงห้องสอบกี่โมงการเดินทางนู่นนี่นั่นนี่อะไรยังไงอะไรเงี้ยเดี๋ยวโมจะทำคลิปแยกไปละกันแต่ว่าในส่วนของคลิปนี้เนี่ยก็คือแค่เป็นการมาเล่าประสบการณ์ในเรื่องของการสอบเข้าพอหลังจากที่ทำข้อสอบไปเสร็จปุ๊บเราก็รู้สึกว่าเออมันก็พอที่จะทำได้อยู่นะแต่ว่าบางข้อมันก็ไม่ค่อยมั่นใจอ่ะพอหลังจากที่ออกมาจากห้องสอบปุ๊บสิ่งที่ทำคืออะไรรู้ปะเปิดแอปธนาคารโอนเงินค่าหมอดูเพราะว่าโมงเองก็จะมีแบบว่าหมอดูที่แบบดูเจ้าประจำก็โอนเงินโอนเงินเสร็จปุ๊บส่งสลิปไปในไลน์แล้วก็ดูดวงเลยหลังจากออกจากห้องสอบปุ๊บดูดวงแม่หมอบอกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ติดตัวจริง อืมโมกก็มีความแบบว่ามั่นใจในระดับหนึ่งแล้ว แล้วพอจนกระทั่งวันที่เก้ามีนาคมที่มีการประกาศผลช่วงตอนกลางคืน โห ตอนนั้นคือเป็นอะไรที่แบบมือสั่นมากนะ เขาบอกกันว่าจะประกาศช่วงประมาณสองทุ่ม ก็คือโดยปกติรุ่นก่อนๆเขาก็จะแบบสองทุ่มสามทุ่มอะไรอย่างงี้ก็จะประกาศ แต่ว่าวันนั้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้ด้วยอะไรก็ไม่รู้อะแล้วแต่ด้วยเหตุผลหลายประการ ก็สองทุ่มก็แล้ว สองทุ่มครึ่งก็แล้วยังไม่ประกาศสามทุ่มก็แล้ว จนกระทั่งสามทุ่มครึ่ง ประกาศผลออกมาแล้วมีไฟล์ พี ดี เอฟ เป็นรายชื่อออกมาคือแบบ <gasps> แล้วติดเตรียมอุดมตัวจริงแล้วคือแบบ <sighs> ความเหนื่อยทุกๆอย่างที่โมกได้แบบว่าเตรียมตัวมาทุกอย่างคือมันแบบมันหายไปหมดเลยอะช่วงเวลาสองเดือนกว่าที่ผ่านมาที่โมกติวหนังสือวันหนึ่งแบบ ห้าหก ชั่วโมงมันเป็นอะไรที่ รู้สึกว่าเออ สิ่งที่เราได้เหนื่อยมา มันประสบความสำเร็จแล้ว คืนวันนั้นก็คือแบบว่าดีใจลั่นบ้านเลยนะ แต่ว่าก็คือทุกคนก็นอนหลับไปหมดแล้ว โมกเองก็มีการแบบว่าส่งไลน์ไปบอกครอบครัวด้วยเนาะ บอกปู่บอกนู่นนี่นั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย ก็เออเป็นที่น่ายินดี นี้เนี่ยก็มีหลายๆคนคอมเมนต์สอบถามกันมาเนาะในส่วนของการที่ว่าโมกเนี่ยได้ไปสอบโรงเรียนในสังกัดสพฐไหมได้มีการสำรองที่นู่นที่นี่ไหมที่หรือว่าโรงเรียนสาธิตอะไรต่างๆอันนี้โมกขออนุญาตไม่บอกชื่อโรงเรียนในบางแห่งละกันนะแต่ว่าในบางแห่งโมกก็จะบอกเนาะในส่วนของโรงเรียนเหล่านี้เนี่ยโมกก็ได้มีการสอบสำรองไว้แน่นอนโอ้โหเราจะมั่นใจว่าเราจะติดเตรียมอุดมแบบว่ามันหน้ามันโหนกขนาดนั้นมันก็คงจะไม่ได้นึกออกไหมเราก็จะต้องมีการสำรองนิดนึงซึ่งในส่วนของโรงเรียนที่โมกได้มีการสำรองเนี่ยก็ไปสอบโรงเรียนแถวบ้านนั่นแหละตอนนั้นโมกก็ไปสอบสายวิทย์คณิตนะเนื่องจากว่าคือต้องเข้าใจว่าสายภาษามันมันคือมันไม่ค่อยมีในประเทศไทยสักเท่าไหร่ในระดับชั้นม.ปลายอะนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นมหาลัยมันก็จะเป็นคณะอักษรศาสตร์เลยใช่ไหมแต่ว่าในส่วนของระดับชั้นม.ปลายอะตอนนั้นโมก็ไปสอบโรงเรียนแถวบ้านมันก็จะเป็นสายวิทย์แต่ยังไงเราก็ต้องสำรองเอาไว้ก่อนนะแล้วก็มีโรงเรียนแห่งหนึ่งที่โมกได้มีการไปสอบในโรงเรียนสายภาษาก็คือจะเป็นโรงเรียนสิรินธรราชวิทยาลัยนะอันนี้ก็เป็นในราชูปถัมภ์ของท่านสมเด็จพระเทพเนาะก็ท่านดูแลอยู่ในส่วนของตรงนี้นั่นเองซึ่งตอนนั้นเนี่ยโมก็ไปสอบแล้วก็ติดด้วยนะติดตัวจริงได้ลำดับที่หนึ่งเลยนะก็ถือว่าเป็นการแบบสำรองเอาไว้ก่อนทีนี้เนี่ยก็จะมีคำถามค้างคาภายในใจกับหลายๆคนเนาะที่มีการคอมเมนต์สอบถามว่าเฮ้ยโมกแบบเปลี่ยนสายคิดยังไงคือก็อย่างที่โมกได้อธิบายไปในคลิปวิดีโอนี้นะว่าโมกเองอ่ะชอบภาษามาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะแต่ว่าตอนนั้นที่เข้ามาจุฬาภรณ์น่ะด้วยความที่อย่างแรกก็คือสอบติดแล้วก็อย่างที่สองเลยก็คือด้วยเหตุผลหลายอย่างอ่ะที่เหมือนแบบมันเป็นแรงกดดันเข้ามาเนาะโมกก็เลยแบบว่าได้มาเรียนที่นี่แต่ว่าโมกเองเนี่ยก็ยังยืนยันคำเดิมนะในหลายๆคลิปที่โมกได้มีการพูดไป ที่นี่เนี่ยได้ให้โอกาสได้ให้ประสบการณ์อะไรหลาย ๆ อย่างกับโมกมาก ๆ เลยนะ พอเวลาที่มาอยู่ที่จุฬาภรณ์น่ะเหมือนด้วยอะไรหลาย ๆ อย่างอ่ะมันหล่อหลอมให้เรามาเป็นเราในทุกวันนี้ มันทำให้เราแกร่งขึ้น มันทำให้เราได้เจอกับอะไรหลาย ๆ อย่าง ความเครียดความกดดันอะไรเงี้ย มันก็มีอยู่บ้าง มันก็เป็นประสบการณ์ที่ดีเนาะ แล้วก็เป็นการได้เราอยู่หอในด้วย อย่างของโมกไปสอบเตรียมอุดมใช่ไหมโมกเองอยู่ต่างจังหวัดอย่างเงี้ย ก็จะต้องไปอยู่หอนอก แต่ว่าของจุฬาภรณ์มันก็เป็นการอยู่หอใน มันก็จะเป็นแบบ feel คนละแบบกันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ได้ประโยชน์จากทางตรงนี้นั่นเอง แต่ว่าโดยสุดท้ายแล้วอะยังไงก็แล้วแต่โมก็อยากที่จะเลือกไปในเส้นทางที่ตัวเองชอบมากกว่านะ เนื่องจากว่าในระดับชั้นมปลายอะถ้าเกิดว่าเรายังฝืนทั้งทั้งที่เราไม่ชอบโมกมองว่า อันนี้โดยความคิดเห็นส่วนตัวโมกเองนะ มันจะไปต่อไม่ไหว ดังนั้นก็เลยอยากที่จะไปในเส้นทางที่โมกได้เลือกเอาไว้ ซึ่งทุกๆอย่างที่โมกได้พูด ทุกๆอย่างที่โมกได้อยากที่จะไป โมกได้ผ่านการคิดและพิจารณาด้วยสติดีแล้ว ดูข้อมูลอะไรต่างๆ ศึกษาหาข้อมูลมาดีแล้ว โมกก็อยากที่จะไปในเส้นทางที่ตัวเองได้เลือกเอาไว้ สุดท้ายแล้วอ่ะสิ่งที่อยากที่จะบอกกับรุ่นน้องเลยนะ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ คืออยากที่จะให้รู้ตัวเองให้ไว ถ้าเกิดว่าใครที่ขึ้นจากคือจากมสองอะจบแล้วกำลังจะขึ้นมสาม ช่วงเวลาที่ปิดเทอมมสองปิดเทอมใหญ่ ลองหาตัวเองดูนะว่าเราชอบอะไร เราไม่ชอบอะไร เราอยากที่จะไปในทางเดิมไหม อย่างโม่งเนี่ยอยู่จุฬาภรณ์ไปในทิศทางเดิมก็คือการสอบในโรงเรียนเครือวิทยาศาสตร์ทั้งหมด เราชอบจริงๆหรือเปล่า เราโอเคกับมันจริงๆหรือเปล่า หรือว่าเราอยากที่จะไปในสายอื่นๆ ลองวางแผนให้ชัดเจน รู้ว่าตัวเองไม่ชอบ ก็รีบตัดสินใจให้ไวที่สุด รู้ตัวเองให้ไวที่สุด อย่างโม่งเองเนี่ยมาตัดสินใจคือรู้ตัวเองนะไว แต่มาตัดสินใจตอนสองเดือนสุดท้าย โมกบอกเลยว่าอย่างที่เล่าไปอ่ะมันเหนื่อยมากๆในการเตรียมตัวมันแทบจะไม่มีระยะเวลาแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าน้องๆรู้ตัวเองตั้งแต่จากมสองจะขึ้นมสามมันมีระยะเวลาหนึ่งปีเต็มๆให้เราได้เตรียมตัว โมก็ขอเป็นกำลังใจให้เนาะสำหรับคนที่จะมาเป็น TU แปดสิบเจ็ด โมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนเลย ขอให้ทุกคนโชคดี ขอบคุณมากๆเลยนะสำหรับการติดตามรับชม คลิปหน้าจะมีอะไรดีๆมาฝากกันอีก ก็เดี๋ยวจะมีคลิปเตรียมอุดมมาแน่นอนนะอืมรอติดตามได้เลย วันนี้โมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย